สวัสดีครับ กับผมนายณัฐพร ปริมาตา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนน้ำร้อนวิทยาคม จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ชื่อเล่นนัทครับ เป็นผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมยุวชนประชาธิปไตย ปี 2568 ครับ หากผมได้รับการคัดเลือก ผมจะนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาชุมชนของตนเอง ทั้งในตำบลยางสาว อันเป็นที่ตั้งของชุมชนที่ผมอาศัยอยู่ และตำบลน้ำร้อน อันเป็นที่ตั้งของโรงเรียนที่ผมกำลังศึกษาอยู่ครับ แม้แต่ละอบต.จะได้งบประมาณรวมกว่า 50 ล้านบาท แต่ปัญหาในชุมชน เช่น ไฟป่า หมอกควัน ขยะ และน้ำประปาที่ไม่สะอาด ยังคงเป็นปัญหาที่ชาวบ้านบ่นถึงเสมอครับ
สรุปว่าท้องถิ่นของคุณมีปัญหาในการใช้จ่ายงบประมาณ งั้นคุณมีแนวคิดจะแก้ปัญหานั้นอย่างไรครับ
ผมมีความคิดว่าคำบ่นต้องเป็นเสียงจากผู้มีอำนาจในท้องถิ่นให้ความสำคัญไปไม่น้อยกว่าเสียงที่เขามาขอจากเราในวันเลือกตั้งครับ เพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณในท้องถิ่นตอบสนองต่อปัญหาในพื้นที่มากขึ้นครับ ดังนั้นหากได้เข้าร่วมกิจกรรมยุวชนประชาธิปไตย ผมจะนำความบ่นเหล่านั้นไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆทั่วประเทศครับ รวมกันทำให้เสียงบ่นนั้นดังขึ้น และสร้างเครือข่ายเยาวชนเพื่อร่วมกันหาทางออกครับ พร้อมนำความรู้จากกิจกรรมตามหลักสูตรมาเสริมรากฐานให้กับพลังการมีส่วนร่วมของเยาวชน และทุกคนในท้องถิ่นครับ
แล้วคุณจะทำยังไงครับ
โดยผมมีจุดมุ่งหมายว่าจะจัดตั้งกลุ่มเยาวชนวิวัฒน์ครับ เพื่อให้เยาวชนมีบทบาทในท้องถิ่น โดยการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างโรงเรียนในท้องถิ่น ภายใต้การดำเนินงานของสภาเด็กและเยาวชนตำบลน้ำร้อน กิจกรรมยุวชนประชาธิปไตย ปี 2568 จึงเป็นกิจกรรมที่จะเติมเต็มช่องว่างของประสบการณ์ ความรู้ และพลังให้ผมสามารถขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงอย่างมีส่วนร่วมของคนในท้องถิ่นต่อไปได้ ขอบคุณครับ